ก็วันนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญนะครับในการลงนามร่วมกันระหว่างประเทศผู้ ค้นคว้าวิจัยและก็ผลิตวัคซีนโควิด -19 นะครับของ ที่เป็นร่วมมือกับของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดใช่ไหม ซึ่งเราก็ได้ทำสัญญาในเรื่องการจองซื้อนะ มันมีอยู่หลายประเทศด้วยกันนะครับซึ่งเราก็ติดตามความก้าวหน้าทุกประเทศนั่นแหละนะแต่ตรงกลุ่มนี้ถือว่ามีความก้าวหน้าในระดับที่สูงสูงมากด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าจะผลิตได้ในภายในต้นปีหน้านี้นะครับเราสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในประเทศของเราก็คือการนำสู่เข้าการบรรจุภัณฑ์หีบห่ออะไรก็แล้วแต่วัคซีนต้องมีการขนย้ายใช่ไหมมีการเก็บรักษาใช่ไหม แล้วก็บริษัทนี้ก็ที่ลงนามนี่ก็ มาลงนามร่วม มีพยานมาวันนี้ก็คือบริษัทสยามไบโอไซน์ของเรา ซึ่งเป็นบริษัทใน พระบรมพิไทยนะครับซึ่งอันนี้เป็นพระราชนโยบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ว่าเราจะต้องมี บริษัทหรือหน่วยงานที่จะต้องผลิต ยาและวัคซีนให้กับคนไทยนะเพื่อให้เกิดความทั่วถึงนะครับในประเทศของไทยนี่ถือว่าเป็นสายพระเนตรยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับและรัชกาลที่ 10 ก็ได้ทรงสืบสานรักษาต่อยอดตรงนี้มาแล้วก็ได้ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้บริษัทสยามไบโอไซน์นี้เป็นผู้ที่จะทำ ต่อ ทำการผลิตต่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเข้ามาด้วยอันนี้คงไม่ได้แค่ตรงนี้หรอกอันนี้วันหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกใช่ไหม ถ้าเรานี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพร้อมของเราแล้วล่ะให้เห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อม นะในเรื่องของวัคซีนนะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกคนได้ช่วยกันตั้งจิต ให้ทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยดีแล้วกัน นะเมื่อเช้าก็ไปเยี่ยมประชาชนตามคลองมาแล้ว ทุกคนก็มีความสุขตามอัตภาพอยู่พอสมควรนะที่เดือดร้อนรัฐบาลก็จะดูแลนะเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วกันนะครับมีอะไรไหม ใครจะทดลองฉีดเขาขาดอยู่นะฉีดทดลองเนี่ย เอาสื่อไปฉีดสัก100 คนเนี่ยได้สัก100เลยนะ ทดลองเลยนะ โอเคนะจ๊ะทำสิ่งดีๆเถอะวันไหนได้ทำอะไรที่มันไม่มีปัญหาผมก็มีความสุขอะนะ ตราบใดที่ประเทศชาติมันยังไม่ เรียบร้อยไม่ต่างๆคนเป็น นายกหรือคนเป็น รองนายกเป็นรัฐมนตรีไม่มีความสุข นะถ้าเห็นคนไทยไม่มีความสุขแต่ความสุขมันต้องอยู่ในกรอบนะที่มันควรจะเป็นนะ หน้าที่สิทธิเสรีภาพความรับผิดชอบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมมีหมดอะนะไม่งั้นประเทศก็ตีกันตายใช่ไหม เวรนะ
โครงการคนละครึ่งเห็นว่าประชาชนชอบมากจะมีขยายลงไปเด็กนักเรียนมัธยมไหมคะ
ก็เดี๋ยวเขากำลังหารือกันอยู่นะว่าควรจะให้ใครบ้างอะไรยังไงนะ ก็ต้อง คือก็อยากจะให้หมดนะ แต่มันให้ไหวไหมนะ70 ล้านคนนะ60-70 ล้านคนนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะอันนี้ก็ให้สำหรับคนที่เขาระดับรายได้น้อยอยู่แล้วไม่ใช่หรือ นะก็อย่างน้อยก็มี อาหารการกินที่มันราคาถูกลงหรือซื้อของได้ถูกลงเป็น2 เท่า เนี่ยรัฐบาลก็จะเดินต่อไปนะเดือนมกรานี่ก็จะมีมาตรการต่อไปอย่างน้อยก็3 เดือนนะ ก็ทุกอย่างจะต้องเดินหน้าการใช้งบประมาณทีละ3 เดือน3 เดือน3 เดือนเข้าใจไหมให้งบประมาณเป็นเพียงพอนะจ๊ะ โอเคไหม นะ เอาเดี๋ยววันนี้
ไม่อยากถามเรื่องการเมืองละ
เหนื่อยแล้ว